อ่ะ สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ในวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ในส่วนของภาพรวมตลาดเนี่ยเราคาดหวังเห็นการฟื้นตัวของตลาดหุ้นไทยวันนี้ในกรอบ หนึ่งสามเก้าศูนย์ หนึ่งสี่สองห้า นะคะ ภาพรวมตลาดเมื่อวานนี้ถือว่ามีการย่อตัวลงค่อนข้างแรงกว่าที่คาดนะคะ วันนี้มีโอกาสฟื้นตัวนะคะ มอง ในแง่ของ ประเด็นปัจจัยที่เป็นเชิงบวกนะคะ ที่หนุนตลาดอยู่ในช่วงนี้นะคะ ยังไม่พ้นในเรื่องของวัคซีนนะคะ ที่มีความคืบหน้าต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดเนี่ยตัวโมเดอร์นาเนี่ยเตรียมยื่นขออนุมัติวัคซีนจากทาง เอฟ ดี เอ ของสหรัฐแล้วก็อังกฤษนะคะ ซึ่งก็ยังมองเห็นว่าตัววัคซีนเองเนี่ยมีประสิทธิภาพในระดับสูงนะคะ ตอนนี้ก็รอคำอนุมัตินะคะ ซึ่งอย่างล่าสุดเนี่ยสำหรับตัวไฟเซอร์ที่ขออนุมัติไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยคาดหวังว่าน่าจะเห็นผลได้ในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้นะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่ตลาดรอคอยกันอยู่นะคะ ส่วนการประชุม โอเปก Plus ที่คาดว่าจะได้ที่เคยคาดว่าจะได้ผลการประชุมในวันนี้นะคะ ต่อในเรื่องของการ เปลี่ยนสเกดูลการปรับเพิ่มกำลังการผลิตในปีหน้านะคะ ตรงนี้ต้องขอเลื่อนออกไปก่อนอีกสองวันนะคะ ที่ประชุมบอกว่ายังขอเวลาในการพิจารณาเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นจะเลื่อนออกไปเป็นวันที่สามธันวาคมนะคะ ส่วนในของสหรัฐอเมริกาเองเกี่ยวกับตัวประธานาธิบดีคนใหม่นะคะ ก็คือโจไบเดนเองตอนนี้เริ่ม set up ตัวทีมเศรษฐกิจชุดใหม่นะคะ ก็เริ่มต้นจากตำแหน่งสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของรัฐมนตรีคลังนะคะ ตอนนี้ก็มีการเสนอชื่ออย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ว่าจะเสนอตัวนางเจเน็ตเยเลนนะคะ ซึ่งเป็นตัวประธานเฟดคนเก่านะคะ ตรงนี้ถือว่าตลาดน่าจะตอบสนองในเชิงบวกนะคะสำหรับสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ เพราะว่าก็น่าจะมีความเข้าใจแล้วก็มีนโยบายที่จะสนับสนุนเรื่องของมาตรการ ทางด้านการเงินการคลังที่สอดคล้องกันได้มากขึ้นจากการที่เคยเป็นประธานเฟดคนเก่านะคะ แล้วก็การทำงานร่วมกับเจอโรมพาวเวลน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าน่าจะตอบรับกันในเชิงบวก แต่ประเด็นของเราจะมีปัจจัยภายในนะคะ ก็คือการเมืองภายในในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่อาจจะเป็น overhang ของตลาดนะคะ ที่ยังต้องเฝ้าติดตามอยู่นะคะ อาจจะทำให้ตลาดมีความกังวลบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นการปรับขึ้นของตลาดเนี่ยก็อาจจะดูจำกัดกว่าที่อื่นๆนะคะ ก็คือในวันพรุ่งนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะมีการอ่านคำวินิจฉัยเกี่ยวกับคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีนะคะ กรณีที่พรรคบ้านหลวงนะคะ เอาเอาถือว่าเป็นชื่อย่อแล้วกันนะคะ ก็คือกรณีพรรคบ้านหลวงนะคะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยถ้า มีคำตัดสินว่า เป็นการกระทำที่ผิดนะคะ ตอนนี้นายกรัฐมนตรีก็คงจะต้องพ้นตำแหน่งไปทันทีนะคะ ก็เป็นเหตุให้ครม.เนี่ยก็จะหลุดออกจากตำแหน่งทันทีทั้งคณะเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ายังคงนั่งรักษาการอยู่จนกว่าจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตาม process แล้วเนี่ยถ้านายกรัฐมนตรีหลุดจากตำแหน่งนะคะ ก็รัฐสภาก็จะร่วมกันลงมติเลือกนายกนะคะ คนใหม่นะคะ ซึ่งก็คงต้องใช้บัญชีรายชื่อที่เหลืออยู่ในรอบก่อนนะคะ จากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เหลืออยู่ ห้าคนนะคะก็มีพรรคเพื่อไทยสามนะคะก็คือคุณคุณหญิงสุดารัตน์นะคะคุณชัชชาติแล้วก็คุณชัยเกษมนะคะส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยก็ยังมีคุณอภิสิทธิ์อยู่นะคะแล้วก็ภูมิใจไทยจะเป็นคุณอนุทินนะคะแต่ทั้งนี้เนี่ยถ้าสมมติตัดสินออกมาว่านายกรัฐมนตรีไม่ผิดเนี่ยก็จะถือว่าลบ overhang ส่วนหนึ่งของตลาดออกไปตลาดก็น่าจะมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นต่อนะคะซึ่งณตอนนี้เนี่ยเรามองว่าปัจจัยแวดล้อมในของตลาดโดยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างอิงทางด้านบวกมากกว่านะคะของเราเนี่ยในเรื่องของการเมืองก็อาจจะเข้ามารบกวนเป็นระยะนะคะถ้าตราบเท่าที่ SET Index ยังสามารถยืนคงสภาพแถวๆประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้เนี่ยถือว่าแนวโน้มทางขึ้นเนี่ยยังไม่ได้ถูกลบเลือนไปนะคะสำหรับตอนนี้นักลงทุนก็อาจจะมีการเก็งกำไรในระยะสั้น take profit สลับออกมาให้เห็นบ้างนะคะหุ้นเด่นประจำวันวันนี้นะคะเราเลือกสองตัวจะมีกราฟกับตัว ที วี โอ นะคะสำหรับตัวกราฟเนี่ย เรามองแนวโน้มกำไรเนี่ยน่าจะเติบโตต่อเนื่องถึงปีหน้านะคะจากกำลังการผลิตปีหน้าที่เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ค่าเงินบาทนะคะที่แข็งค่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีผลให้ เอฟ เอ็กซ์ gain นะคะจากหนี้ต่างประเทศประมาณสักห้าร้อยล้านบาทนะคะส่วน ที วี โอ ที่เรานำเสนอเข้ามาวันนี้นะคะเป็นหุ้นเด่นประจำวันนะคะเรามองเรื่องของสต็อกถั่วเหลืองโลกนะคะที่ต่ำนะคะแล้วก็ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะหนุนให้ส่วนต่างของราคาขายดีขึ้นนะคะอีกทั้งยังได้ผลบวกจากค่าเงินบาทแข็งค่าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นสองตัวนะคะที่เป็นหุ้นเด่นที่เราเลือกมากราฟกับ ที วี โอ นะคะส่วน portfolio model นะคะเมื่อวานนี้เราถูกตัดขาดทุนตัว M นะคะ Restaurant แล้วก็ตัว พี อาร์ เอ็ม ออกไปนะคะจากแรงเหวี่ยงของตลาดที่ปรับลงค่อนข้างเยอะนะคะส่วน ซี บี จี กับปูนใหญ่ เอส ซี ซี ยังคงถือสถานะต่อนะคะ Technical Pick นะคะสามตัวนะคะวันนี้นะคะมีตัว เจ ดับเบิลยู ดี Mega แล้วก็ตัว ที วี โอ ค่ะ
ตัว เอส ซี Asset นะครับก็ราคาระดับนี้ก็คิดว่า ยังมีความแพงนะครับในแง่ของยอดจองนะครับยอดจองสำหรับปีหกสามเนี่ยจริงๆแล้วยอดจองรวมเนี่ยปีนี้อาจจะต่ำกว่าเป้าเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนของคอนโดนี่ต่ำเป้าเยอะนะครับสำหรับแนวราบนี่ทำได้ค่อนข้างดีนะครับมีท่าทีที่จะดีกว่าเป้าเพราะฉะนั้นการดีกว่าเป้าของแนวราบจะไปช่วยชดเชยได้บางส่วนของคอนโดสำหรับปีหน้านะครับสำหรับในเรื่องกำไรนะครับปีหน้าก็ยังดูยังเหนื่อยสำหรับปีนี้เนี่ยคิดว่ายอดโอนจะจบที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับยอดจองแนวราบนี่เป็นพระเอกนะครับเติบโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยอดจองคอนโดยอดโอนคอนโดเนี่ย ลดลงนะครับเอ่อเป็นเพราะว่าการโอนต่อเนื่องที่มีน้อยนะครับมาจิ้นที่อ่อนตัวจากการลดราคาในช่วงครึ่งแรกนะครับทำให้กำไรลดลงปีหน้าเนี่ยเพราะว่าการโอนปีหน้าเนี่ยจะมาจากแนวราบล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นการขายคอนโดเนี่ยการโอนคอนโดจะมาจากการขายสต็อกนะครับซึ่งเราดูจากอาการเนี่ยไม่น่าจะเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นกำไรปีหน้าเนี่ยจะมีส่วน กดดันจากยอดโอนนะครับปีหน้าที่จะลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยซื้อขาย พี เจ็ด เท่าใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับดูจาก growth profile ก็ดูตรงนี้ก็ค่อนข้างตัน upside ไม่มีแนะเปลี่ยนคำแนะนำจากทยอยซื้อเป็นขายนะครับ
ครับต่อในส่วนของทองคำนะครับทองคำเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวลงนะครับทำจุดต่ำสุดในรอบห้าเดือนนะครับลงมาทดสอบแนวรับแถวหนึ่งเจ็ดหกหกห้านะครับโดยโดยประมาณนะครับเมื่อวานนี้ก็ มีแรงขายออกมานะครับถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ตัว Dollar Index นะครับก็ ยังอ่อนค่าเหมือนกันแต่ว่าในช่วงท้ายของการเทรดเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมาได้นะครับก็เออจริงๆเมื่อวานเนี่ยเหมือนกับตัวเลขค่อนข้างขัดกับตัวทิศทางของ Dollar Index พอสมควรนะฮะคือตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ที่เป็น ตัวยอดเอ่อยอดขายบ้านรอโอนนะครับของเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะเห็นว่ายอดเนี่ยเอ่อออกมาหดตัวนะครับลงเป็นลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแทนที่จากที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัว หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัว Dollar Index เนี่ยแทนที่จะอ่อนค่าเนี่ยก็กลับเป็นดีดตัวขึ้นมาได้นะครับเมื่อวานนี้ เอ่อแล้วก็ในส่วนของตัว เอ่อที่กดดันตัวทองคำเนี่ยก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของตัววัคซีนนะครับของทาง โมเดอร์นานะครับที่เมื่อวานนี้ก็มีมีตัวผลการสอบมาว่ามีประสิทธิภาพในการต้านกว่า เก้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นเป็นความคาดหวังอย่างต่อเนื่องครับว่าตัววัคซีนเนี่ยน่าจะเข้ามาได้ในใกล้ใกล้ๆนี้นะครับแล้วก็ยังคงรอผลการยื่นขออนุมัติจากทางองค์การอาหารและยาของทางสหรัฐอยู่นะครับยังคงเป็นประเด็นที่กดดันตัวทองคำอยู่นะครับในส่วนของ แรงหนุนสั้นๆ เอส พี อาร์ ก็ยังไม่กลับมาซื้อนะครับยังคงเป็นแรงกดดันตัวทองคำต่อนะฮะ ซึ่งในส่วนของวันนี้นะครับปัจจัยเราเราก็มองว่าตัวทองคำเนี่ยเอ่อน่าจะยังคงผันผวนอยู่ในกรอบทางลงต่อนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว Dollar Index เนี่ยคาดว่าน่าน่าจะยังคงฟื้นได้ได้บ้างนะครับแต่ว่าในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยทั่วโลกเราก็ยังคงมองมุมมองเดิมครับว่า fund flow เนี่ยน่าจะยังคงไม่ไหลเข้ามาในสินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของตัวกลยุทธ์ของตัวทองนะครับวันนี้เรามองเป็นฝั่ง short มากกว่านะครับให้เป็น trading short ในกรอบหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนะครับถึงหนึ่งเจ็ดเก้าสองนะครับ spread เนี่ยความห่างของราคาระหว่างตัว spot กับตัว ที โอ แซด เนี่ยอยู่ประมาณสองเหรียญนะครับก็ลองบวกเข้าไปสองเหรียญดูนะครับส่วน trend trade นะครับเอ่อเราแนะนำเป็นเปิด short นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับที่หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะครับตั้งเป้า take profit ที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ stop loss ตั้งจุด stop loss ไว้ครับถ้าราคาสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยก็ stop loss ไปก่อนนะครับ สำหรับมุมมองตลาดก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ